ครับ บรรยากาศนะครับ
นี่ นะครับ มันว่าย้านกิ่งออก อันนี้ก็เลยมาซอยเดียว โฮมไปเทื่อละน้อย
นะครับ
เพิ่นว่า
ภูผาเมยนะครับ
ปีนี้ได้ 5 บาท ปีหน้าได้ 20 บาท ก็เป็น 25 บาทคือเก่า
ครับ บรรยากาศนะครับ สุดยอดจริงๆ
ปีนี้ได้แสน ปีหน้าได้ 200,000 ก็เป็น 300,000 คือละ เพิ่นว่าประมาณล้านกว่าบาท รถตู้เพิ่นว่าบัก 12 ที่นั่ง 12 ที่นั่งนี่ไปไหว้มา
การเลี้ยงอาหารนะครับ
ไปสบายมาสบาย
สายบุญนะครับ สายบุญนะครับ จากอุบลราชธานีนะครับ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี คนหน้าตาดีรูปหล่อนะครับ มาทำบุญนะครับ สุดยอดนะครับ ถูกหวยรวยล้าน
บังคับเดียว เอาด้วยน้ำใจจริง
อันนี้คือสายบุญนะครับ สายบุญจากอุบลราชธานีนะครับ ดูหน้าดูตานะครับ สายบุญนะครับ สุดยอดจริงๆ นะครับ
เพื่อได้น้อยก็ทานน้อย เพื่อได้หลายก็ทานหลาย บุญนั้น
การเลี้ยงอาหารนะครับ สำรับนะครับ ตักบาตรนะครับ
แล้วแต่ศรัทธา
บุญผ้าป่าสามัคคีนะครับ
กินข้าวเนี่ยกินคำเดียว
วัดภูผาเมยนะครับ บ้านนาดู่ ตำบลนาโศก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ดูนะครับ
กินเขียดแซ่บจะได้เพิ่นว่า แล้วคนว่า
เรียงแถวนะครับ ยาวเหยียดนะครับ สุดยอดจริงๆ นะครับ
อันนี้ก็คือเดียวกันทำบุญ แล้วแต่อันจิตใจของแต่ละท่าน
โอ้ ไอ้กุ้งคือขึ้นมาสายแท้
มาปุ๊บเพิ่นว่า ให้ถึงสวรรค์สมบัติ
มาสายแล้วบ่ หรือเพิ่งมา มาเช้าเช้า มาแต่เช้าเช้า
มันยังมีหลายสมบัติ แต่วาจาสมบัติ
การเลี้ยงนะครับ สำรับนะครับ อาหารนะครับ
อันสุดท้ายที่
ตักบาตรตอนเช้านะครับ บุญ
มากที่สุดที่เกิดเป็นมนุษย์คือทรัพย์สมบัติ อันนี้เพิ่นปรารถนาเบิดไปยกมือเจ้ากอเฉลยก็ขอให้ผู้ข้าได้เงินให้ร่ำรวยหลายๆ เด้อ เพิ่นว่า เพิ่นนี่มีคิดอยู่ว่า สาธุให้ข้าพเจ้าพบแต่ความดี เพิ่นบ่ลืมได้บาดนี้ อย่าได้พบความชั่ว
Sorry.
อันนี้ความดีมันก็ครอบงำไปถึง
อันนี้สาวอุบลนะครับ น่าจะใช่นะครับ สาวอุบลมาจากวาริน
วาจาสมบัติ บริวารสมบัติ
สาววารินนะครับ สาววารินนะครับ ดูนะครับ
บักก็ว่า มาเว้าในเรื่องหมอนี่ก็เว้าไปต่างแท้เขาว่า
สาววารินกิน
น้ำตาล ไปต่างเด้อ เว้า
สาววาริน สาววารินนะครับ มานะครับ มาจาก
เดี๋ยววาริน เขาเว้าให้ฟังต่อ ผมก็มาเว้าให้ฟังต่อเด้อ
นะครับ การเลี้ยง
ตอนนี้กำลัง
นะครับ
อันยกผ้าขาวผ้าน้ำมาประเคน แล้วก็ต่อไปคือจะเป็นการรับบิณฑบาตจากพระคุณเจ้า ปีนี้มันรถก็หลายอยู่ แต่คนคือมีหลายปานเลย คืนนี้อากาศหนาว ลมหนาว เฮาอยู่บนภูเขาก็เบิ่งเอาโลดนะ ว่าผมว่าลมวีวีโลดนะ ว่าคันว่าภาษาผู้ไทยได้ คันว่าภาษาลาวก็เบิ่งเอาซะ มื้อแลงนี่หนาวแน่นอน ถ้าลมมาแล้ว เพราะว่า เว้าไปเว้ามา ท่านไพวันก็จักไปจังเรื่องเห็นก็มีเห็น บรรดานักการเมือง สจ. สว. เพิ่นก็มีมาซอยเนี่ยบ่ สิมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาปรากฏตัวเบิ่งศาลาเนี่ยเด้อ มันเป็นจัง
อาหารเลี้ยงนะครับ สำรับไว้นะครับ สำหรับนะครับ ให้พระนะครับ เดินนะครับ บิณฑบาตนะครับ นี่คือนะครับ สำรับอาหารนะครับ ทำบุญนะครับ
พี่น้อง
บุญผ้าป่าสามัคคีนะครับ นี่คือนะครับ จิตใจสายศรัทธาจากชาวบ้านนะครับ ร่วมทำบุญนะครับ
เพราะว่ามัน
สุดยอดจริงๆ นะครับ
สวัสดีครับท่าน มาแล้ว มาแล้ว ท่านเห็นการเงินผมมาแล้ว ไปกราบพระอยู่ตอนนี้ พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน ซอยๆ เดียวขึ้นน่ะ คือจะแล้วละ แล้วก็ขึ้นมาทางพี้ได้บาดนี่ ทางศาลาเฮา เตรียมตัวขึ้นมาเด้อ ผู้เสื้อบาตรสะก่อนบ่ รับบิณฑบาตสะก่อนบ่ ตามขั้นตอนเนาะ เห็นบ่พ่อใหญ่มุก ต่อไปเป็นการอันเสื้อบาตรบ่ คันเว้าบ้านเฮา แต่เก่าวะเนาะ จะเอาเงินมาถวายเนาะ เอาเทื่อเดียวแล้ว รับบิณฑบาตสะก่อนเนาะ เอาเบ็ดเสร็จเทื่อเดียว นี่ พี่น้องสำหรับได้ซองมาแล้ว อยู่กำอยู่ในมือก็มาทางกองอำนวยการเพิ่นเด้อ เพิ่นจะ